มื้อนี้มาหาอาหารปลาครับปลา66มื้อนี้เป็นปลาหยานะครับเด้อเมื่อกี้เห็นน้ำไหมครับ
จะออกแล้ว
นี่มาแล้วมาน้ำมาแล้ว
นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หายใจบบบบบ คุบหางก่อน
ฮึบ ตัวใหญ่เลยครับ
ไปผู้สีล่ะ
ตัวใหญ่เลยเรียบร้อย
นี่
นี่ไปแล้ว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 ไม่ต้อง ใส่ นี่ครับนี่อู้ดนู่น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 
เอาไอ้คุบ
นู่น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  นู่นนู่นได้ไง เห็นบ่ครับนั่นเห็นไหม
ไปไปไป
งามเปียโลด
นี่ไปเร็ว
แล้วลงได้ของหูได้เรียบร้อยครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปพูดนะไปพูดนะ
นี่ครับนี่นี่นี่
นี่ตามขาแล้วนะ
เหยียบเลยเรียบร้อยครับ
นี่นะอยู่ในข้อหยาได้หมด
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับพี่น้องกำลังอยู่ในโซนอีสานยุคใหม่ครับ มื้อนี้มาหาอาหารปลาครับปลา66มื้อนี้เป็นปลาหยานะครับเด้อเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งขวยมันครับ นี่อันนี้ทางแป้วเอาไว้ที่หลังครับเดี๋ยวเบิ่งทางขวยนี่ก่อนขวยมันเป็นขวยใหญ่เด้ นี่โอ้เห็นอยู่เมื่อกี้ไปจ้ะ โอ้นี่ มันแห่งถือฝนตกใส่ครับก็เลยเป็นแนวนี้ ฝนมันตกหันนึง นี่ครับอันนี้คือทางออกทางเขา อันนี้มีโตแน่นอนครับกัด เข่าด้านล่างเป็นห้อยเบิดเลย แล้วก็มองที่สีกอกน้ำก็คืออยู่โซนๆนี่แหละ นี่ครับเห็นว่าอันนี้หูสั้นครับเป็นแป้ว สิออกมองนี้แหละ อีกหมองนึง
หิวก็เลยดอกเว้ยหิวนึงก็เน่านี่
หยิบคือป้าอยู่บ่เว้ย
ตอนนั้นภาษีขอทดลองแบบบ่ต้องใส่เครื่องเบิ่งครับจะเอาขู่เบิ่งเลย
โอ้ย ทำไมจะกี่ท้องแล้วนี่ล่ะ
เพิ่นออกเป็นแป้นครับจังซี่เห็น มา
เสียเอาจังได
มื้อนี้เอาขู่มาใบหนึ่งครับ
เอาสามสองกลาง เต็มผู้ลูก
เดี๋ยวมันหล่นมาเลยนั่นนี่น้ำเต็ม
ตีไว้
ยบ
ตีไว้
พูดน้ำเต็มอยู่มันหนึ่ง คันมีหัวออก
มันต้องมีบอลอยู่
โอ้
อยู่ก็แสดงว่ามันมีหม่องหัวอยู่
เพิ่นเปิดเลย
ห้อยจุด
คนเพิ่นเหยียบ
มีอะไรลูกได้
เรียบร้อย เอาแบบเต็มๆดีๆบ้างเด้อ เมื่อกี้น้ำขึ้นมาแล้วครับน้ำขึ้นถึงปากแล้วนะเต็มถึงปากนะครับ
มาผมบ่
แต่บ่มีหนูโผล่เลย
นี่หนูอ้น
หนู ฮะ
โอ้ยลูกหนูนั่นมันกอดแม่มันออกมาอยู่นั่นลูกนั่นหนูเห็นบ่นั่น
นั่นดิโอ
มีห้ลูกมีหนู
ยลูกแดง
งาม
จะไหลถอยออกมีหแม่มีหแม่มีหลูก
แม่แม่แม่
ทั้งแม่ทั้งลูก
แม่แป้วอยู่นี่ตัวนี้
ทั้งแม่ทั้งลูก
ระวังคุบมีดด้วยนะ
เตรียมอยู่นี่เด้อ
เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่น
นั่นนี่นี่แม่นี่แม่นี่แม่นี่บักนี่นี่
เห็นโตบ่ เห็นโตบ่ กูคุบหางก่อน
ฮึบถึงแล้ว
บ่ถือเว้ย
นี่มานี่ เขาหูนั่น
โอ้ย
พี่น้องเห็นไหมครับเขาไปในหูนี่นะครับเดี๋ยวออกหูนี่คือเก่า ผมมาคัดออกอีกเบิดนี่ นี่ครับมานี่แหละครับดิถ่ายเบิ้งเลยนี่
มีใครมัน
ไปจูเบิ้งนี่
เต็มละตัวนี้
ปึ๊ด
มันหนู
โอ้ครับมีแป้วออกได้หยาเสย
ว่าง ไปทางไหน
แน่
แป้วมันอยู่ทางคุณ
นี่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 
เออเจ้าเปิดไว้เพราะมันเห็น
ไปจูออกก่อน
ว่างไว้ก่อน
โอ้โอ้นั่นแป้วโอ้นี่มันออกแป้วนั่นครับในป่า
เหยียบก้างบ่หูเนาะ
ขึ้นนิ่งเลย
หรือว่าแต่มันอันนี้เป็นหยัง
เป็นแป้นเลยโอ้เอาเลยเป็นแป้นเลย
มันพ้นเพื่อน ไปอยู่มันไหน
เนี่ยเห็นเลย นี่แหละฟังโอนนี่
นี่น้ำทางนี้มันบ่ทันเต็มนั่นหัวนี่
นี่ฟังเต้านี่นะ
นี่ออกมา
ฮะ โอ้ย โอ้เรียบร้อยครับ
แน่ฝนตก
ก็จะเป็นตัวเดียวนี่แหละมันเป็นหนูคั่ว
นี่ ไอ้ลูกมันบัดทีนี้
มาแล้วครับ
บ่ฮู้
ลูกน้อย
เดี๋ยวเอามันปล่อยมันซ้ำ
โอ้ฝนตกมาแล้วครับ
ฝนก็มาเพราะฝนมัน
ก็จะเริ่มกรองน้ำกันเลยครับโซนนี้ หนูอยู่2โซนครับอันนี้คือโซนที่2แล้ว เดี๋ยวมาเริ่มกันใส่ตะข่ายเรียบร้อยครับมานี่อ้อมไว้ค่อนข้างใหญ่นะครับเด้อ สุดพูดแล้วก็อ้อมไปฟังพูนอีกครับทางดูตอกซึ่งค่อนข้างไกลเลย แนมนำมาทันแต่เราแค่สัญญาณครับ
โอ้โยกแล้ว
ฮะ
โยกโยก
นี่คือสัญญาณแล้วครับ
โยกแล้ว
โอ้นี่ขวย
โยกแล้วโยกจากแห้งเนาะปุ๊บ
ปึ๊บ หายไปแล้วมีหนูครับ
ไปหูใดบุนี่
เมื่อกี้เห็นน้ำไหมครับ
แต่ออกแล้ว
นี่มาแล้วมาน้ำมาแล้ว
นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หายใจบับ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  มันเป็นงูบ่ล่ะสู
ปล่อยมันหนูหลุดตัวต่ำเลย
บ่หู
มันสิเต้นขวบ
ขยับหูใดนะครับเด้อ
ไปหาตะนับนะ
ถ่ายยอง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 หนึ่งหายใจไหลออกแล้ว
มีจังหูนี่
นั่นนั่นออกแล้วออกแล้วออกแล้วไปแล้ว
นี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วถูกต้องถูกต้อง
พูดไปหาเจ้าหน่อยไหน
ไปแล้ว
ข้างหลังข้างหลังคอยข้างหลังคอย เดี๋ยวให้มันมา
นะ
แป้นจะทำไมให้มันมา
นี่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 ครับ
ไล่ไป
เห็นบ่ครับนั่นเห็นไหม
ไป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 
งามเปียโลด
นี่ไปเร็ว
แล้วลมได้ของหูได้อันหูนะ เนี่ย ไปถึงไสเหรอ
ไปพูดไปพูด
เป็นหนูข้างๆครับ ใส่ข้างๆ
หนูต้นข้าว
นี่ครับสิลงมานี่แหละ
บ่ทันบ่สวดหน้าเว้ย
ไหนล่ะมาทางนี้บ่จิต
บ่สวดหน้า
ฮะแน่ลบหลัง มัวแต่หาตั้งนี่เรียบร้อยครับ
ไป
พี่
พูดนะไปพูดนะ
นี่ครับนี่
นี่ตามขาเลยนะ
ปึ๊บเหยียบเลยเรียบร้อยครับ ฮะ
ตัวใหญ่เด้อ
แน่ เด็กคนละโต้เด็กตัวนี้ไงหมดเอานี่
ต้นเบิ่ง
เอานี่เอาตัวนี้ นี่ปะ
บ่
เปิดผมไม่คู่
โอ้ยยายมันตอกเลย
ตี แน่
ที่บางที่ว่าจะที่เป็นบ่
ผมว่ามีอีกตัวหนึ่งครับออกมาคนนะ ตัวเดียวกันมั้ง
เบิ่งทั้งหลังทางคุณเบิ่งไล่ๆเบิ่งทั้งนั้น
มันตัวคือตัวดำๆป่ะ
บอกตัวนี้คือตัวติมแรงออกมาแหละว่าโอแลนไปเบิ่งคุณอยู่
ยังไล่ๆหาเบิ่งบักหามันขยับ
แม่แต่แลมาถึงมองครับเมื่อกี้
น้ำออกวันนี้
แน่ น้ำล้นออกแป้ว
อันยังเสียไม่ติดนะ มันอยู่ตัวเดียวกันนั่นบ่
นี่แป้วอีกแป้วหนึ่งครับนี่
ตัวนี้แรงมาก
มันบ่เป็นตามีตัวเดียวได้นี่
ตัวนี้นิ่งเหรอ
อยู่ข้างนอกมันต้องแล่น
โอ้หวยนิ่งนะครับเด้อ
ไล่
บอกขยับเลยครับ
ให้มันขยับตู้
แต่ไม่หนูมันสิขึ้นลงขึ้นลงคือตั้งแต่ต้นละ
มีหูทางในอีกบ่น่ะ
ตั้งแต่ใส่น้ำครับ
ไอ้ยังไม่อยากพี่หรอกมันอยู่ผู้เดียวมัน
จังเราไปเห็นตัวด้วยกันเนี่ยแหละครับแลนไปแลนมาผมว่าแต่สองตัว เป็นหนูตัวเดียวครับ
มันอยู่บ่คืออยากพี่หรอกก็อยู่ผู้เดียว
<laughs>
ตัวแม่คือตัวหยังละเอียด ก็ถึกมีอย่างงู กัดเจ้าตีหยังมุนกุยกุยได้อยู่ตัวเดียวนึงว่ะ
โมโห
เนาะ
นี่เป็นโซนที่3ของมือครับถ้าเบิ่งว่าสิได้บ่ โซนนี้ค่อนข้างง่ายนะครับเด้อถ้าหนูออกมานี่ แนมเห็นชัดเจนเลยครับนี่แป้น
ได้บ่ลงไปทางสาหำหน่อยอีกว่ะ
เป็นหญ้างัวกินซื่อๆเราแค่น้ำมากครับ
สาหำหน่อย
หาคิดแต่บ่ทันเลย
นี่บ่ได้บ่เท่าถอกอยู่ลูกซุ่มลูกต้นหันบ่
อ้าวเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับน้ำมาแล้ว
ขึ้นอะไร
หูหลักอยู่พุ่นนะครับเห็นบ่เห็นขาวๆบ่ครับนั่นแหละบ่หันละอันนั้นคือหูหลักมัน แต่อ่อนสนใจหูแป้วมากกว่า สนใจทางออกครับทางออกมันอยู่ฝั่งอ่อนนี่แหละ
ออกอยู่ใต้เงาไม้
โอ้น้ำพูด แป้วหลายครับ
เยี่ยนจะหลายเที่ยได้ดูป่วยนี่
เดี๋ยวอุดมันได้
แต่ได้แรงๆอยู่บ่ว่าสิบ่เอาบ่แม่น
นั่นลงไปแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
ถ้าพูดพอที่
ตัวใหญ่เลยครับ
ไปพูดสีล่ะ
ตัวใหญ่เลยเรียบร้อย
เนี่ย
เนี่ยไปแล้ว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 ต้อง ใส่ นี่ครับนี่อู้ เรียบร้อยครับเหยียบแล้วอู้ตัวใหญ่เลย ไอ้ดึงให้ดึงหางก่อน
เดี๋ยว เหยียบห้องด้วย
หลุดแท้ หลุดไปบุญแท้นั่นหลุดแท้อุ้ย ตัวใหญ่ครับตัวนี้นั่นเป็นตัวใหญ่กว่าหมูเลย นั่นครับตัวใหญ่ยังวะ
น้ำอยู่เลย
หนูบ่เปียกน้ำซ้ำครับ บ่เปียกน้ำเลยซุน ออกเลย
หนูตัวใหญ่เลย มันใหญ่สิที่แม่เนาะ ออกหูใดบ่ฮู้ อันนั้นไม่ทีล่ะ อันนั้นไม่กับข้ามันมี
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ออกหูกล้วยครับออกหูที่ขาวๆที่อ่อนบอกกันแหละ นี่ขาวๆนี่ครับใส่กัน นี่ครับ บ่ถึงไงขนาดนั้น เนี่ยเต็มแล้วนะ เอา แต่มันมีอีกโซนหนึ่งครับดูด้านหลังนี่ครับพ่นด้วยกันแต่มันเป็นหมองสงสัย เนี่ยพอดังใส่ดีกว่า มันโหดไปเนี่ยบ่ มันเล่นเร็วแนวกัน โอ้ คนละเล่น
แกไปเลย
ไม่กูกล้วยด้วย
คนหายไปบ่ อยู่ในแป้งของพี่
บ่แมนเบิดแมนเบิด นี่ เพิ่นอุดไว้
ของมันสีดาบ่
รอบนี้เล่นบักบอใส่ตะไคร้ครับแต่ได้มึงครับ
เผาหูเด้อเผาหูเด้อปากออก
ไม่คนละตอนเลยไหนจังสีท่าน
หูนี่เกี่ยงก้อนอันนั้นเลย
นี่ครับหูอ่อนนี่ครับตรงนี้นี่มองนึงครับ พูดในต้นกล้วยก็มีอีก
น้ำมา
เนี่ยอยู่ก็เฮี้ยงเด้อน้ำ
ฮะ นี่นะเตรียมใหม่เลย
มีหนูเด้อมีหนูเด้อน้ำมันอยู่แห้งไหม
อ่อนหาใหม่บ่เห็นบัดนี้ นี่แหละเอาสิมีใหม่นี่ครับ
ลูกลูกมันหันไปยังนี่อยู่แก้หาคน
เดี๋ยวโอนไปเผาหูอ่อนดีกว่าครับนี่มองนี้ครับนี่
หนูหนูหนูลงไปแล้วก่อนเอาดังมาเอาดังมา
เอามันเริ่มไม่เป็นอย่างเริ่มไม่เป็นอย่าง อัดดีกว่าบ่พันบ่พัน อัดดีกว่าครับ
เอาดังนี่เอาดังนี่
<laughs> มาเดียวงานเขา
เอาดังนี่
เอาดังหน่อยเอาดังหน่อยนั่นแหละ <laughs> ว่ากันอัดใหม่เลยครับ เท่ากันขางก็ซื้อ
ทำกัน
บ่ทำกัน
เอาแต่คนเหยียบหูอยู่นี่ กระโดดออก
อัดเบอร์ทุกคนเลยนะครับเด้อ
เดี๋ยวเขาก็ถูกเหยียบหู
กลางนี่ เหยียบหูเหยียบหู
อย่าพูดเบอร์ทุกคนนี่ อัดหัวอยู่
เอาอันนั้นมีไหมครับว่า
หนูอยากออกบ่ให้ออกครับมีที่ไหนครับหนูอยากออกบ่ให้ออก
เอาด่างไปก้างขางคุณเอาด่างนี่ไปก้างขางคุณ
มีที่ไหน
เอาได้ก็เดี๋ยวไปได้พูดนั้นเดี๋ยวเอาไปพี่
ต้องประหลัดผุนเลย
อันนั้นลงให้หน้า
มีแค่สีแป้วครับ
ก็พี่ลงให้หน้าแล้ว
มาแล้วครับ กลางแนะนำเหมือนกัน หนูอยากออกบ่ให้ออกกับมีการ ไหลลงไปใหม่ มีที่ไหนครับ
เอาจับนี่นั่นไล่ลูก
เดี๋ยวเล็งสักครู่ครับเด้อ ตัวใหญ่ หนูตีอุ่นใดเป็นตัวเมครับเป็นตัวเมใหญ่เลย
มันเวียนเจ้าจะแรงแล้วหนูกล้วยนี่มัน
ไปไหน ไปไหน
แล้ว
เอาแล้วเอาเลย
เนี่ยติดด่างที่พี่เนี่ย
เนี่ยอุ่นเปิดหัวอุ่นแล้ว
ติดด่างที่พี่เนี่ย
มีซีครับเด้อทั้งลุงตอกทั้งลุงงอกหลอมมองอ้นแล้วก็บาติโจครับ
ตก
เอาเลย
ไปเลยจะเย็นหนูตีหรอกก็กระเพราเจ๊
ปล่อยหูเราเด้อ ปล่อยหูหนูได้นี่
ไอ้ไม่เข้านอกวัน
ของตำแหน่งของเจ้าของครับ มันจะออกหูเก่ามันแหละมันว่านี่ต้นกล้วยครับเด้อแปลวด้วยต้นกล้วยเลย
อยู่ในมุมเราไม่อยู่ในมุมก็บอกว่าจะสั่งละ
มันเหมือนที่ด่างเนี่ย ที่ด่างมัน
แนมเนี่ยมันจะออกหูไฟให้สัญญาณตรงนี้เด้อ
เดี๋ยวจะไล่ให้คุบเลยแล้วนี่
คนไปสีดีกว่า
รัดแก้เด้อรัดแก้เด้อ
มันลงหรือมันมาสิ
น้ำมันออกไปตู้ออกบ่ละบัดนี้ น้ำก็ดูสิแล้วน้ำมันออกไปมันยัง
เอ้า นี่เหมือนอย่างลงไปอีกเปี้ยวนึงนี่
ครับมัน
น้ำผมมา
มีหัวบ่
โอ้น้ำหัว
เฮ้ยบ่แม่นหนูออกไปแล้วบ่
<laughs>
เอาอันนี้ยัดไว้
น้ำผัดหัวอยู่นอกด่างปะดิ
เราจะปล่อยมันออกไป
ออกมาผมมีด่างดิ
มันล็อกออกไปแล้ว
ผมมีสิทธิ์แล้ว
เต็มหมดเลยมันจู้เลยบ่
เราไม่เรียกว่าผีไม่ใช่ว่าผีแล้ว
ไอ้เต้นนะ เต้นเต็มหูอ่อนคือจัง
มันยังงอกอยู่นี่น้ำ
นี่ยังขยับอยู่นี่
น้ำขยับงอกอยู่นี่
มีคนถืบโอ้คนถืบ มีคนเห็นบ่ตอนนี้
ให้มันเต็มจะได้บ่เห็นบ่มันเต็มขึ้นมามันอยู่ไปเนี่ย
นี่มาแล้ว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 เอานี่ผู้ใดเห็นบ่
ปล่อย
นี่ครับนี่นี่ครับนี่ยังอยู่อยู่ครับนี่
พี่ถ้าพี่กระโยกว่าถ้าพี่ กลัวออกพี่
น้ำมาหดกันได้
อัดหูเนี่ยอย่าไปอัดหูนั่นเนี่ยอัดแป้วนั่นน่ะ
โมเมนต์คนเห็นโมเมนต์คนเห็นนี่มันเป็นหนู แต่เพิ่นเห็นแล้ว ของหูนี่ครับ
มาหวบกันเด้อ มันก็เลย
ยังจะไปก็เห็น หนูพ่นมันก็เห็นพ่นหนู
ยุบลงไปแล้วน้ำ
นี่เห็นว่าขยับอยู่นี่ครับนี่
มีหัวบ่ ว่าน้ำลงไปน่ะมีหัวบ่ลงไป
ตอนนี้บ่มั่นใจว่าหนูนั่น
ตั้นลงไปแล้วน้ำยุบลงไปเบิดน้ำไหลออก
เนี่ยเห็นบ่ตอนนี้เห็นบ่ตอนนี้
น้ำมันดัน
เนี่ยเที่ยวเนี่ยหูเจ้าของเด้อ พี่น้องนะมึงครับนี่ เห็นบ่นี่น้ำขยับเนี่ยโอ้เต็มเมื่อเรา
เดี๋ยวเหยียบ
บ่ โอ้มันละ เห็นน้ำหนูบ่เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ต้องมาต้องเข้ามา พี่น้องครับเห็นมาดังหนูครับนี่
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ เห็นจมูกมันเหรอ
บ่ยอมเลยครับ เอาน้ำใส่เดี๋ยวเอาน้ำหรือตั้งเดี๋ยววะ
ยันน้ำไอ้เนี่ยน้ำ
มาแล้วพูดอ้าม เห็นลุงอ้ามปะ พูด เอาแม่พูด ได้ไง เรียบร้อย
ตัวใหญ่สำคัญ
โอ้ไงเลยครับตัวนี้ไงอีกแล้ว โอ้เรามีสีสำคัญครับ อย่าให้ลุงต้องโอ้ยหน่อยกว่า
ใหญ่เด้อ
ไงวะ ทำไมตัวเถอะ เดี๋ยวหันมา ตัวนี้เป็นตัวถือครับคูเลยครับนี่
ก็ดีสีใจกลัวครับ
สอง
พอแล้ว
เดี๋ยวหูตะลังอ่อนหูหนึ่งดิ
ไว้น้ำบ่
นี่ให้หูที่อ่อนบอกข้างหลังนั่น นี่
ซ่อมมังกรซ่อมมังกร
นี่ลูกตองกัน นี่มีอีกคู่หนึ่ง นั่นละ มันมีน้ำมายังไง
ผู้น้ำอยู่ลึก
น้ำบ่มา ก็มาพอ อีกคู่หนึ่งครับ
หาที่หามันยับ
ส่วนนี้ส่วนของลุงตอบนะครับส่วนนี้
แล้วเขาเฮ็ด
แหน่เต็มบ่ บ่แม่นครับเต็มบ่ ได้สองใหญ่ๆเลยครับ
ใส่หูเก่าหน่อยเบิ่งน้ำ
อะสงสัยอยู่บ่ สงสัยครับ
บอกไอ้ท่านนี่ยันคน มันออกเลย
ผมว่าเราบ่ให้ตับ
นี่ว่าเห็นดังมันน่ะนะ ว่ายัดน้ำมึงท่านนี่ให้น้ำอยู่ด่างมึงยัดเจ๊กท่านนั้นสัตว์ขึ้นเลย
นี่แป้วนึงนี่เอ้า นี่แป้วนึงนี่
น้ำเต็มบ่
บ่แป้วน้ำสักกับของตั้งลุงตอก
น้ำมันอยู่เลิกเดี๋ยวนี้
เออ
เอาไปใส่กินผมตอนนั้นผมลงแล้วเขาว่า
มันออกหน้าเขาบ่
ฮะ
พี่น้าบ่ให้หน้าบ่
ไป
นี่น้าให้หน้าเฮ้ย
แน่น้ำออกข้างหลัง
รุ่นนั้นอันใดบางทีแรก
เงาโอนให้เบิ่งครับนี่กำลังร่นแล้ว ต้นนี้เป็นโต้ได้ส่วนแรกๆนะแต่ต้น เปียกๆนี่ ต้นนี้ต้นแรกนี่มันเปียกน้ำไม่หลดซื่อๆ สองต้นหลังต้นใหญ่ครับ หนูอบปี๊บครับสุกแล้วเดี๋ยวเอาไปก่อย
ไปแล้วออกเจ้าเลย
ตกเนี่ย มาตอนนี้บ่ได้เห็นในนี้ว่าสุกแล้ว โอ้ย เอา ดึงแล้วก็ ไปไหนตั้งของ
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดแห้ง
จำเจียวแล้วไปยังวะ
เอาเดี๋ยวเข้าเสียวพันแล้วกัน เข้าบุพัด
สุกหมดทั้งข้างในทั้งนอกครับมันเป็นเตาอบ แบบบานๆ มีเมนูหนึ่งเพิ่นของ ตอนนี้น่าจะเป็นเมนูผัดแล้วครับ ได้3เมนู
มันถูกบ่เลย
โอ้ยสูงที่หัว หัวนั่นพูดเอาขางต้นกบบางทีเราใส่เลย
แต่ว่าเฮาสิได้เฮ็ดปิ๊บอยู่ ปิ๊บเฮาเสียงบริสุทธิ์
แซ่บจุดไหนนี่ไปกินเขาที่หนึ่งแล้วเนาะ
นี่เก่งใจหมูเก่งใจหมูที่ไหน บ่กินตับดิบหมด
ต้องลองดูที่ตับดิบต่อ
เนี่ยที่เขาขาหนูก็กินตับดิบหมดเลย
ผัดตัวหน่อยก็กระดูกมันอ่อนดี
พอแล้ว
ผัดหน่อย
หน่อยอยู่
กินใส่บักม่วงอยู่
ผมควรเขาหลับ
ม่วงบ่มี เรียบร้อยเลย มาครับพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับเบิ่งถ้าเขาแตงลงก็จะกินหมด
ปากกระดองตัวเนี่ยโจ้
แม่นนะต้มใส่กระแล้วว่าผักกระเด้า
สดโลดสดโลดก้อยนั่น
มากินข้าวด้วยกันครับ
รอบแรกกันสมรอบสองผักเดาใส่
เลย
เดี๋ยวลงมาเลย
เลย
พี่น้องแซ่บได้นี่อาหารมื้อนี้ฝีมือเพิ่น สุดยอดอีกแล้ว
มื้อนี้ยากบ่มื้อนี้
สบายสบายเลย
ว่าไอ้คือจะง่าย
เอาดูไงอดมือนี่
ๆมันบ่ได้ขุดบ่ได้ตามนะ
โอ้ยกันพูดเสมอแต่ว่ากันเอานี่
แถวในสันเขื่อนบ่แล้ว
บ่ได้เลยลองซ่อมมึงเหรอมันไม่มองคู่สอง
แล้วกันเรื่องคอยตอนเก่าที่หนอนกาว่ามีตัวเดียวหมดมีตัวเดียวหนอน
แต่แถวน้องพืชแถวหน้าพอยังมีดับเลยบ่หนู
หาจุดบ่ทันพอมีอยู่แต่แห่งจะอยู่บนไหน
มีงูเหลือมบ่
มาบ่งูเหลือมแค่ผมบ่รู้ว่างูเหลือมพ่อเดียว
บ่อะไรก็ถือป้าพ่ออยู่
มันบ่คุณหมู
ไปแล้วดึก
มัน
ปลาบเกีย
มันมุดน้ำด้นมา
เหลือมันด้วยจนแล้ว
อ๋องูเหลือม ว่าสั่นบ่แต่งูเหลือมแล้วขนาดงูสิงเสือแท้ๆไล่แถวถึงนี่มุดง่วมเบ้า
สมมุติเรื่องจะ
เออ
แล้วกัน
แข็งจีดีเลยได้ลงน้ำ
เขาบ่ขามันงูเหลี่ยมสาบเกียรติว่ายิงหวนพ่อหลายเที่ยอยู่
ลาเป็นไหน
การอาทรงมันเด้สาบเกียรติ
มันสมัครหน่อย
เอามาปล่อย มันออกจากกระสอบ
ถ้าว่ามันเหลือสาๆเนาะเราเวลามันออกได้เนาะมันจะนำท่าน
มันจะไปอยู่คนไหน
เอาตอนที่รักเนี่ย
ยิงหวนได้ไรแล้ว ยิงหวนมันตะเกียบพ่อ
ไม่ได้ออกตัวเลย
เดี๋ยวเพื่อนละ
คนมันย่านมันกะย่านน้ำ
มันสิซ้ำใหญ่กว่าแข้งแล้วบ่ยิง
เออพุ่นละ อยู่ไหนอยู่ หน้าทงบ่
อืม
ใส่
เดี๋ยวมันเอาไปใส่กัน
น้องต้วน
ก่อนเลยน้องตัว
เมนโตมันพ่ออยู่แถวหน้าบริเวณนี่บ่
เออนั่นละ
ตำรวจยื้อไปล่ะก็เรียกล่ะ
มันไม่ได้สาบเกียรติ
มันเอาหางทางออกเลยเด้กระสอบ
เนี่ยอยู่เดี๋ยวอยากจะซ้ำนี่
ที่ตีกับบอกน้องว่าซ้ำนี่ มันลงน้ำ
อันนั้นของน้องถอน
เออไปอู้อู้อยู่ สีเหลือง
โอ้ยมึงต้องไปจับหางแกงกู
ว่าแล้ว ว่าแล้ว คนเก่งมันบ่เหมือนดอกในโลกนี่
ยัง
ในโลกนี่บ่เหมือนได้คนเก่ง
คนเก่งยังหลายอยู่
ห้องหลวงตา ที่แม่ลุกมาใส่บดเอ้า